ครับ มื้อนี้คลอดแล้วนะครับ ลูกสติงเรย์นะครับ มาเอากินนมนะครับ กินนมยังบ่ทันได้ ตามใบผสมกำหนดคลอด 28 ตุลานะครับ อันนี้ มื้อนี้คลอดมา 27 ตุลานะครับ
ลูกสองลูกสามแบบไม่ได้ อันนั้นนะ มันลูกอัน เมื่อกี้นี่ผมดูแล้ว
ลูก
ดูให้มันเละซะก่อน
เริ่มหากินเป็นเองแล้ว
เดี๋ยวจับมาซื้อเล็กจับน้อย
นี่ลูกสติงเรย์นะครับ
โอ้ใหญ่
สมสติงเรย์สูงใหญ่ดีขนาด สีดีขนาด
สีมันก็นั่นเพิ่นหาเลยหานม
ใส่กับไฟครับ
ก็เลยว่าห้อย
มันเหลือน้อยเดียวเอง
อย่างนี้